งับหาวตุ่ม โอ้
อืม
ด้วย โอ้ยแน่น
อิ่มมาก มันทรมานมากเลย
จะได้เบาๆไง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเรา
ไป อันนี้ทำรายการอยู่ที่ไหนฮะ
นี่เราอยู่ชุดนี้
ยังไงฮะ
เรามาพร้อมวิ่งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในงานกิจกรรมของงานวิ่ง Kilo Run ค่ะ จัดโดยสายการบินนี่เลยค่ะ
อ๋อ
แอร์เอเชีย
โอ้แอร์เอเชียค่ะเออ
ใช่แล้วนี่ค่ะ
แล้วมันโอ้โหนานๆแม่แอนจะมาวิ่งทีนะฮะ
แต่ว่าเรามีวิธีการลงทะเบียนมาบอก
ใช่ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่างานนี้นะคะงานวิ่งเป็นเรียกว่าเป็นงานวิ่งงานแรกของแม่แอน
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมาถึงแล้วนะคะก็สามารถที่จะเอาคิว
เลยแต่ความพิเศษมันคือการวิ่งไปกินไปค่ะ
อาร์โค้ดค่ะ มาสแกนได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลย
ปกติเขามาวิ่งก็ออกกำลังกายนะฮะ
ใช่
อันนี้ฟังไม่ผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเปิดประเดิมงานวิ่งงานแรกของเราเราต้องเป็นอะไรที่พิเศษแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะคะ
เอาบัตรประชาชนนะคะตัวจริงหรือสำเนาก็ได้ หรือว่าถ้ามารับ เพื่อนนะคะ
โดยงานวันนี้นะคะ
เพื่อน
เป็นงานของในส่วนของกิโลกรัมรันหรือเคจีรันนะคะโดยที่เราจะทำการไม่ได้วิ่งแบบ
ก็เหมือนกันค่ะก็คือเอาบัตรประชาชนมานะคะเซ็นรับให้เรียบร้อยแล้วก็รับผ้ากันเปื้อน บิ๊บ
นับระยะทางเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะวัดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของพุงเราค่ะ
อย่างนั้นเลยฮะกาย
ใช่แล้ว
กายพร้อมมากินเหรอครับ
แล้วก็ช้อนส้อมเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะคะเขาบอกว่า
โอ้ย กายทำไมหน้ามูมูเกสจะกินอะไรดีฮะ
ก่อนออกตัวทุกคนขอให้ชูนะคะชูแก้ว
เออจะกินไอติมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
สูง
อ่ะเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อน
เราไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่าค่ะ
ช้อนส้อมค่ะก่อนออกวิ่ง
อ่าตรงนี้ฮะ น่าจะเป็นจุดลงทะเบียนนะฮะ มันมี เค เอ็ม กับ เค จี นี่คืออะไรฮะหมามา
เค เอ็ม ก็คือเป็นการวิ่งเหมือนปกติทั่วไปโดยวิ่งวัดตามระยะทางนะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้า เค จี ก็คือวัดตามกิโลกรัมนะคะ
โอ
โดยจะมีให้เลือกว่าพอเราวิ่งจบแล้วเนี่ยน้ำหนักเราจะขึ้นกี่กิโล
้
เพราะฉะนั้นระหว่างวิ่งไปเนี่ยเราลงกิโลกรัมค่ะ
แล้วเราลงอะไรคะ
เพราะฉะนั้นระหว่างใช่ระหว่างวิ่งไปเนี่ยเราก็จะมี
อารมณ์เคจีอ่ะ มันเหมาะกับแม่แอนมากเลยนะคะเนี่ย
เหมาะมากเลยค่ะนี่ค่ะ
ซ้ำไปซ้ำมาสองรอบ
อะไรคะ
ขาหมูค่ะ
แต่ไม่
นี่ไม่ได้กินไม่ได้กินข้าวมาสองวันเมื่องานนี้เลยป่ะ
ซ้ำได้อีกสามรอบ
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกเลยเหมาะมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
นี่นี่นี่ข้างหลังอะไรคะเนี่ย
อันนี้ชื่อน้องเบาหวิวค่ะ
โอ้น้องเบาหวิวพุงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่เลยค่ะ
ฮะ น้องเบาหวิวเหรอฮะ
อ่า
อ่ะเราไปลงทะเบียนกันก่อนเลยดีไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่มีคอยช่วย
โอ้ยได้อะไรมาเต็มไม้เต็มมือเลยฮะ
อ่าอันนี้นะคะ ถ้าภาษานักวิ่งจริงๆ เขาจะรู้ว่าได้บิบบิบก็คือตัวเบอร์เลขค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เป็นพวกเสื้อวิ่งนะคะ แต่ว่าแม้กระทั่งเสื้อวิ่งของงานนี้นะคะ ก็เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดู
เป็นไงคะ อ่ะแกะเลยดีกว่าค่ะ
รางวัลอะไรกันบ้าง
มาดูของเสื้อก่อนนะคะ เสื้อของ
เฮ้ย
รางวัลของเค
ในวันนี้เนี่ยโอ้โห
เอ็ม
เฮ้ย
เลิศค่ะ
สำหรับรางวัลชนะเลิศชายประเภท
นี่มันเป็นผ้าผ้ากันเปื้อนนี่ฮะ
เอาไว้เอาไว้กินอิ่มๆแล้วเช็ดน้ำลายค่ะ
มินิมาราธอนเก้ากิโลเมตรหนึ่งรางวัลก็
เอ้ย แปลกมาก
จริง
คือ
เลยนะ
บินฟรีกับแอร์เอเชียหนึ่งปีเต็มเส้น้ทางในและต่าง
ผ้าผ้ากันเปื้อนเป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ ไม่ธรรมดานะ
เก๋
ประเทศ
เก๋เก๋
เก๋ปะล่ะเก๋ปะล่ะ
ขอให้ลางานไปเลยหนึ่งปี
โอ้โห
ใช่เหรอ
เป็นไงฮะ แต่งเรียบร้อยเลยนะฮะ
เสร็จ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มีที่กันแดดให้ด้วยใช่
อากาศร้อนหน่อยนึงนะวันนี้
หนึ่งโลใช่ไหม
ค่ะอ่ะ
อ่าเราทำไงต่อ
ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักก่อนเริ่มวิ่งกันค่ะ
ต้องชั่งน้ำหนักด้วยเหรอครับ
ถูกเพราะว่าต้องชั่งก่อนเริ่มแล้วก็หลังเริ่ม แล้วถ้าเราพิชิตน้ำหนัก
ลองฮะ
ขอบพระคุณค่ะอันนี้ก็เป็นโอกาสในการลวนลาม
ครึ่งกิโลกรัมตามที่เราเลือกได้นะ
อ๋อ
เราก็จะได้เหรียญรางวัลค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันไปหาผู้ชายอีกคนนึงมาสัมภาษณ์
เออ ต้องทำน้ำหนักเหรอคะงานวิ่งนี้
ถูก
โอ้โห
ค่ะเดี๋ยวฉันเอาผู้ชาย
โอ้
ไปไปชั่งเลยค่ะ ไป
เป็นความสุขของน้องกะทิแน่เลย วันนี้เป็นวันของกะทิแล้วนะคะที่กะทิ
ชั่งแล้วเขาก็เขียนน้ำหนักไว้ที่หน้าอกเราเลย
อ๋อเอามาดูน้ำหนักแม่แอนกันค่ะวันนี้
แล้วก็มีอะไรเลย อย่าพูดเรื่องน้ำแล้วกะทิมีเวลาดวงใจ
แม่อยากเอาไปต่อยมวยเลยค่ะนี่ก่อนขึ้นชกค่ะ
ก่อนขึ้นชกค่ะป้าป้าละ
เอาป้าเท่าไหร่ครับป้าเท่าไหร่
ฝั่งนี้ได้เลย
ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า
ห้าสิบเจ็ดจุดห้า
ส่วนน้องเกรซ ห้าสิบแปดจุดเก้าส่วนน้องกายล่ะ
จุดเก้ากาย
น้องกายแสดงว่า
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
ทุกคนต้องบวกไป ศูนย์จุดห้า กิโล
ใช่ค่ะ
เพื่อให้ได้เหรียญรางวัลเหรอคะแม่แอนก็ต้องให้ห้าสิบแปด
อันนี้ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ป่ะ อ๋อ แล้วน้องเกรซอ่ะ ต้องกินเยอะๆนะ จะได้รางวัลนะ
เข้าใจไหม
รางวัลเป็นอะไรครับ
เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เสีย
นึกว่าบ้านและที่ดินซะอีก ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นเหรียญ
สวัสดีครับน้องกาย
อายุกี่ขวบแล้วคะน้องกาย
เจค่ะ
เกรซอายุกี่ขวบแล้วคะน้องกายกี่ขวบแล้วจ๊ะ
หกขวบเก้าขวบ
เก้าขวบเท่าพี่เลยอ่ะพี่ก็เก้าขวบอายุอะไร
แม่หมดคะ
อ๋อ คุณแม่บอกโอ้โห นี่คืออายุที่เหลือหรือเปล่าก็ไม่อันนี้อันนี้คือเด็กที่บ้านอายุเก้าขวบเหรอคะ
ไม่ทราบ ไม่ใช่ค่ะแหม อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่อ่ะ แล้วน้องกายของพี่ล่ะจ๊ะ
อยากกินไข่หวาน
ไข่หวานมีจ้ามีคำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะคำถามสุดท้ายพี่สวยไหม
เออ
เด็กโกหกไม่ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะลูกยิ้มหวานมากเลยอ่ะ
คำตอบอยู่ในรอยยิ้มแล้ว
พี่ก่อนทีนึง
อุ้ยอุ้ยเขาขยับหนีน่ากลัวจังเลยอ่ะ
อ่ะเรามาหาเหยื่อรายต่อไป
ไปกอดสาวมาเหรอ
ไม่
กอดสาวมาไปเห็น ใช่ไหม
นอนถอยหลังทิ้ง
เอ้ยกอดกอดสาวมา
พูดถึงร้านอาหารกันนิดหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปกับไอติมเลยน่าจะมีไอติมให้กิน
ไอติมบ้านป๊าป๊าสิ
เอาไม่ใช่ไอติมเหรอ
หมูสะเต๊ะ
เอาหมูเต๊ะเหรอ ป้านึกว่าเป็นไม้ไม้
หมูสะเต๊ะที่อยู่ในอาจารย์อยู่เนี่ย
อ๋อโอเค แล้วมีอะไรอีกคะ
มองหน้าคุณไม่เพราะว่าอะไรแต่ว่ามัน
นี่ข้าวปั้นค่ะ
อ๋อ
ซูชิแซลมอน
ซูชิเหรออ๋อ
เอาเรียกพลังงานกันนะคะทุกคน เริ่มจากการก้มหน้ากันก่อนยืดคอ ใช้มือช่วยนะคะ เงยหน้าค่ะ สามารถใช้นิ้วโป้งช่วยได้นะคะ การเดินและวิ่งได้นะคะ
หมุนหน่อยเร็วร้อน เต้นเลยเต้นเลยนำนำเนี่ย ก็แค่นั้นอย่าคนทั่วทั่วไป มันธรรมดาอย่างฉันนั้น Come on come on come on โอ้ baby
ไทยคุกกี้ทำใจกัน
ถืออะไรฮะ
ช้อนส้อมค่ะ เดี๋ยวบอกวิ่งไปกินไป
โอ้ช้อนส้อมเหรอ
ครับขอบพระคุณมากคร
เลยค่ะ
พร้อมกินไหมครับ
ับ น่ารักมากๆเลยนะฮะน้องวันใหม่แอบเป็นแฟนคลับ
ไม่พร้อมเหรอครับกินไหม กินเหรอ
คือตอนนี้นะ
ของน้องวันใหม่อยู่
น้ำหนักที่ชั่งไว้มันลดลงไปแล้วค่ะ
เอาเหรอแค่วอร์ม
แหม
เดี๋ยวเราต้อง
แค่เนี้ยนะ
ครอบครัวนี้เขาน่ารัก
กินแบบ double เลยค่ะ
โอเค
หมวกของราชเดชครับ
ใช่ค่ะ และยังมีบรรจุภัณฑ์อาหารปลอดภัย Fresh by เอส ซี จี Strategy นะคะ ค่ะ Fast Hero ของหวานจาก Organic นะคะ Pure Line Fast View โกโก้ค่ะ
ขอบคุณนะฮะอดินะครับ อีเวนต์ครับ
พร้อมแล้วยังครับ
พร้อมมากเลยค่ะ
จะปล่อยตัวแล้วนะฮะ
สิบ
ปล่อยตัว
อ่ะ
ห้าส่วนด้วยกันในการทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้นะฮะ
แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
คนที่เขาเตรียมงานเนี่ยอยากกินเด็ก
ระวังตก กายมาวิ่งไปแล้วค่ะ
เดินก็ได้มั้ง อ่าร้านแรกค่ะมาม่าค่ะ
โกปีเอียไทยกีค่ะ
อ๋อ ร้านนี้เขาดังอะไร
ดังกาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ
คนละหนึ่งแก้วนะคะ
ฐานแรกเลยค่ะ
แก้วนี้กาแฟ
เอา
อันไหนไหนนี่โกโก้
มีชาเย็นไหม เอาอะไรคะ
อันนี้ชาเย็น
นี่มีชากาแฟนะคะมีไหมป๊าป๊าด้วยค่ะ
ป๊าป๊าเอาอะไรคะ
เอาชาค่ะ เอาโกโก้ดีกว่าแอน อ่าเป็นไง ชื่นใจไหมครับกาย ชื่นใจฮะ
นี่ค่ะจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังนะคะที่เขาขายทั้งกาแฟทั้งอาหารแบบอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำว่าโกปีคือกาแฟค่ะ
ไงต่อครับมามาค่ะ
เราก็เดินไปตามทางใช่ค่ะ
เดินไปกินไปอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้ ตามคอนเซปต์ค่ะ
ตามคอนเซ็ปต์เดินไปกินไป
เพราะว่ามันมีแก้วน้ำเราจะวิ่งไม่ได้แล้วนะคะ
อ่าตอนนี้นะคะ เราก็ผ่านจุดท่องเที่ยวสำคัญค่ะของเขตพระนครนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือวัดเทพธิดาราม
โอ้วัดเทพธิดารามเหรอคะโอ้โหนี่นี่
ใช่แล้วจริงๆโครงการนี้ดีนะโปรโมททั้งเรื่องกินแล้วก็เรื่องท่องเที่ยวในเขต้นี้ด้วย
โอ เขาบอกว่าเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องวิ่งเรื่องเดียวกันหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อดีจังเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าต่อไปเนี่ยเราจะกินอะไรดีนะ
จะได้กินอะไรนะฮะตอนนี้เนี่ยยังไม่อิ่มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หนูอิ่มแล้ว
เอ้าทำไมอิ่มแล้วอ่ะ อิ่มเร็วอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่หนู
ฮะ ฮะ
นี่นี่เก็บก้อนหินระหว่างทางด้วยนะ เราจะได้ไม่ต้องกินเยอะ
โอ้โห ขี้โกงนี่ฮะ
เดี๋ยวเราใกล้จะถึงจุดตรงนั้นแล้วค่ะ
วิ่งแล้วฮะ
ไม่รู้เขาจะให้อะไรเรากินนะคะ
โอ้มีอะไรนะฮะแวะแล้วเหรอ
แวะแล้วแวะแล้วเห็นป้ายอยู่
เอาไปเลยค่ะวิ่งหาของกินเลยค่ะเกส อ่ารับกระดาษทิชชู่เปียกนะฮะนี่สปอนเซอร์นะฮะ จากไหนนะฮะ
จากบริษัทนาโอค่ะ
อ๋อนะโอนะฮะโอเคอ่ะ
นาโอโคเวอร์ค่ะ
เราต้องการผ้าเย็นนะคะ
มันเราผ้าเย็นก็
ตอนสมัยป๊าเตะบอลนะป๊าเป็นกองหน้าผ้าเย็นรับอะไรเนี่ย
ค่ะ
เปียสดนะฮะ อ้าว เรารับสองครับหมาไม่หา
เจ๊ถือค่ะ
ช้อนช้อนส้อมนี้ต้องใช้อันนู้นนะ
นี่ไงเขามีให้อยู่
เจอใครครับหมามาหา
เจอพี่แพรวคณิตกุลค่ะพี่แพร
สวัสดีค่ะ
วคิดถึงพี่แพรวไหมคะเด็กๆเด็กๆทำหน้างงค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะโอเคไปกินต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรต่อครับหมามาค่ะ
มีเราเลือกได้ว่าจะเอาปอเปี๊ยะหรือข้าวหมูแดงค่ะเมื่อกี้เราเลือกปอเปี๊ยะไปสองแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้เราเลือกอย่างละสอง
เราก็รับข้าวหมูแดง
นี่ปอเปี๊ยะค่ะไม่ใช่ข้าวหมูแดงอ่ะ
นี่นี่นี่ข้าวหมูแดง
ติดกันค่ะหมูแดงติดกันค่ะ
หมูแดงสอง
โอ้ น้ำหนักก็อาจจะถึงได้นะคะเนี่ยกินอ่ะมาม่าชิมค่ะ
น้องเกดอร่อยไหมกาย
ป๊าป๊าใส่หมวกให้หน่อย
ใส่หมวกให้หน่อยกายร้อนแล้วค่ะกายทำไมแก้มแดงขนาดนั้นอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมร้อนเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราจะชิม
อ่ะ
ปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะเนี่ยเขาใส่แบบเนื้อปูด้วยนี่
เดี๋ยวขอก่อนที่วันนั้นมันมาติดที่ขามามา
อ่า
เฮ้ย น่ากินมากอ่ะ
ป้าว่าครึ่งกิโลน้อยไปมั้งต้องลงผิดใช่ไหมต้องลงหนึ่งกิโล
ไม่ไหวนะเธอมันทรมาน
นะผ้าอะไร
ให้น้ำแข็ง
ถ้าใส่น้ำแข็งอ่ะ
ไปเอาน้ำแข็งจากไหนมา
ข้างหลังนี่ขโมยเข้ามา
เจ้าเหรอ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเร็ว เย่ อ่ะเรามาถึงอีกจุดแล้วนะคะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
วัดราช อ่า
ราชนัดดาราม
ใช่อ่าโอเค
ไป
ก็ได้ได้วิ่งไปเดินไปกินไปเซลฟี่ไปนะฮะ
ใช่ค่ะ เราก็วิ่งต่อกันนะคะ
เออ ไปลูกไปเด็กๆไป ไม่ทันไรครับหมาด่านใหม่มาอีกแล้วค่ะ ฮะ
มันหยุดกินไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
มันยังไม่ทันอะไรก็
อันนี้เรียกว่าเป็นด่านที่สามของวันนี้แล้วค่ะ
แวะกินไปเลย อ๋อเหรอฮะข้างหน้ามีอะไรกินนะ
ด้วย
นี่เขามีฝ่ามือแปลว่าอะไรฮะ ฮะ
ให้แปะมือปะ
เหรอ
วันนี้เดี๋ยวมื้อนี้เขาบอกว่ามีการเปิบกินด้วยค่ะ
อ๋อเปิดกินด้วยเหรอฮะ
เอาหน้าอกมา
อ๋อเจ้าจะเปิดกินเหรอฮะ
นี่ค่ะ เราต้องเช็ดมือด้วยนาโอะนะคะ เขาเลยมีสัญลักษณ์ไว้อยู่นะคะอ่ะเด็กๆเช็ดมือค่ะ
โอเค อันนี้เมนูนี้เปิดนะเออ
ข้าวยำ ข้าวยำปลาอินทรีย่างค่ะ
เปิด
เป็นข้าวยำปลาอินทรีย่างอะค่ะคลุกกับกาก
ข้าวยำใส่ใส่ใบตองด้วยเหรอ
น่าจังเลย
มากิน น้องเกดทำได้
อ๋อนี่ไงเขาตักอยู่ค่ะ
ที่ในเพจพาเที่ยวหรือเปล่าอ๋อโอเคหนู
ใช่ค่ะ
follow อยู่แต่ว่า
อ๋อขอบคุณมากครับ
ศูนย์
อ่า
อ่าไป แต่แกะออกมาแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
โอ
ข้าว้ยำปลาอินทรีย่างนะคะ
งับค่ะ
เฮ้ย มันนุ่มๆเหนียวๆเหมือนกินบะจ่างเลยอะ
กินมาจ้ะ
แต่มันอร่อยมาก
ไม่ใช่เหมือนกินกะละแมเหรอ
อ่ะอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อ่ะกินก่อนนะโอ้ยกิโลนึงก็ไม่พอสองกิโลเองไง
เอาแล้ว
ทำอะไรเกสกาย
โอ้น้ำแข็ง
เย็น
ทำอะไร
เล่นกันสนุก
พอแล้ว
ฮะ
มากเลย
อะไรอ่ะ
แค่ฉีกสะบัดแล้วก็เย็นนะผ้าเย็นของพี่เนี่ย
<laughs> นี่ไปชุบน้ำแข็งมาด้วยค่ะ
มันเย็นไม่พอ
แสดงว่าร้อนมากเลยใช่ไหม
มันเย็นไม่พอ
<laughs> ได้เลย
เปียก
สนุกกันดิ
ไปเดิน
เปียกก็ช่างมัน
สู้ๆนะคะแม่
ขอบคุณครับ ทำอะไรครับหมอม้าหมอม้า
เขาเปิดแอร์ค่ะขอรับไอเย็นหน่อยนิดนึงค่ะ
โอ้ รับไอเย็นตรงนี้เออไม่น่ายืนตรงนี้พักกันนานเลยนะ
โอ้มันสบายจริงๆเลย
อ่าร้านต่อไปนะคะวัวอาบสอนค่ะเมี่ยง
ก็ยังไม่
เมี่ยงคะน้าจะบอกว่า
เมี่ยงคะน้าไม่ใช่เมี่ยงละอานะคะ
ร้านนี้เนี่ยเขาดังที่ชอบกินนะคือปูผัดพริกเหลืองค่ะแต่วันนี้คงแพงเขาคงไม่เอามาให้เรากิน
อ๋อสั่งเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็เลยกินเมี่ยงคะน้าไปก่อนนะฮะแล้วค่ะบีบน้ำจิ้มค่ะโอ้ มาแล้วค่ะมาม่าค่ะ
แล้วค่ะเอาแค่สองถ้วยพออ่ะ
อ่า
เด็กกินไม่เป็นนะคะ
โอ้ได้แล้วค่ะโอ้น่ากินนะคะมาม่าค่ะ
หอมหอมเปรี้ยวๆด้วยนะคะ
หอมเปรี้ยวๆเลยอ่ะ มาแล้วค่ะพร้อมกินเนี่ย แหม
ทำไงอะ
กินซุปกินจิ๊บไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงฮะมันคำใหญ่เหมือนกันนะครับมาม่าค่ะ นะจะไหวไหมฮะ
ปกติคะน้ากินดิบๆมันจะไม่ขมใช่ปะ
ลองกินดู โอ้
ไปเอาน้ำแข็งมาใหม่
อืม
ฮะอร่อยเหรอโอ้ดีงาม อ่าตอนนี้เราก็ถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมตำรวจเยอะขนาดนี้ครับหมามา
ไม่รู้เดี๋ยวรันถามพี่ตำรวจ
เขามาต้อนรับแม่แอนใช่ไหมฮะ
คุณพี่คะ
นะ
ทำอะไรมีงานอะไรกันคะเยอะแยะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องเลือกตั้งอะไรครับ
โอ้
อ๋อ
<laughs>
เรามาใน ในจังหวะที่แบบโชคดีมากค่ะ
วิกฤตหน่อยนะฮะ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าค่ะ
อ่า ถึงอีกจุดแล้วค่ะ
มนนมสดค่ะป๊าป๊า
มนนมสดค่ะอันนี้อะไรค่ะจะเพิ่มห้าครึ่งครึ่งกิโลอย่างง่ายดายโอ้
อันนี้เป็นอะไรที่มาม่ารอคอย
ขนมปังสังขยาได้ของหวานปุ๊บมาแม่แอน
มีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นทันทีเลยค่ะ
โอ้ตายละ
อืม
อันนี้ของมนนมนี่ดังอยู่แล้วขนมปังสังขยา
ใช่ค่ะ
จุ่มให้หนูไม่ต้องเยอะมาก
เยอะไปแล้ว เป็นไงบ้าง ได้อะ
<laughs> กินตลอดทางจริงอร่อยนะที่เขาบอกยังเหลืออีกสามสี่ห้าอย่างเลยนะคะ
จริงเหรอ นี่เราว่าน้ำหนักตอนนี้อันก็ครบแล้วนะเนี่ย
ส่วนหนูยังไม่ถึง
เสียดายทำไมเรามีถุงกาแฟให้หิ้วกลับบ้านด้วยนะ เนี่ยเราเอาเราต้องได้สี่กล่องใช่ป่ะเราเอามาแค่สามกล่อง
อ่า กินไม่หมดแล้วค่ะ อะไรคะ
ตอนนี้นะคะพุงใหญ่แล้ว ตอนนี้เรามาจุดอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือข้าวมันไก่ลั่นฟ้าค่ะ
ยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะ โอ้มันข้าวมันไก่เบตงอะลั่นฟ้าข้าวมันไก่เบตงอะ
จุดที่เท่าไหร่แล้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่อิ่มเบิ้ลได้ด้วยนะฮะโอ้
แล้ว
มาแล้วค่ะ
หนูก็ไม่อยาก
จานที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นับไม่ถูก
เกเด็กๆผมไม่อยากกินแล้ว
อิ่มแล้ว แม่แอนก็ยังกินต่อไปค่ะ
ข้าวมันไก่ลั่นฟ้าสะเทือนถึงสวรรค์เลยค่ะ อืม
ไง
อร่อยดีนะ
อร่อยดีอะฮะโอ้ยเคี้ยวตลอดเวลาเหนื่อย
เหนื่อยมากเลยมางานนี้คุ้มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
<laughs> คุ้มไม่คุ้มเรื่องอะไรน้ำหนักขึ้นใช่ไหม ยังไม่หมดค่ะ กินจนเราท้อแล้วอ่ะ
กินจนเหนื่อยไม่อยากกินแล้วอ่ะ
ฮะอิ่มแล้วเนี่ยฮะ
มาชิมชิมแล้วกัน
ชิมชิมนะร้านนี้อะไรฮะ
ราดหน้าหมูกับราดหน้าทะเล
เหรอ
ไปเลย
โอเคจัดไปเหนื่อยกินกันจนท้อ
บ้า ท้อมาก
ยังไม่หมดสักที
นาทีนี้เนาะท้อจริงๆค่ะ
โอ้
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านราดหน้านะคะชื่อร้านอะไรไม่รู้เมื่อกี้หันไปมองไม่เห็น
อ่ะกินเถอะกินเถอะอ่ะ
เขาให้เลือกระหว่างราดหน้าหมูกับทะเลเราก็จัดมาอย่างละหนึ่งค่ะนี่ค่ะ หนวดปลาหมึก
คาดว่าคงจะได้ชิมไหมแค่คำเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วค่ะ
หนวดค่ะหนวด
มามานี่ จากเขาให้ขึ้นครึ่งกิโลนี่มามาหุบปากไป
สงสัยอ่ะเกิน
อ๋อมาเกินเรียบร้อยละ
เกินเรียบร้อย เป็นไงฮะ
อร่อยเลย
ส่วน
อร่อยดี
อร่อยเลย
ส่วนหนูไม่เกินหรอก
หนูกินนิดเดียวอ่ะ
อืม กินอะไรแทบไม่เป็น ไอที่กินเป็นก็ไม่ยอม
อันนี้ทำอะไร
นั่งเช็ดหน้า
ด่านสุดท้ายยังอุตส่าห์มีก๋วยจั๊บ
เราข้ามแล้วอ่ะไม่ไหวอ่ะ
แต่เราไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ
ไปเถอะเขาเส้นชัยเถอะ
แน่นมากเลย ข้ามไปอันหนึ่งแล้วไม่ไหวแล้ว
ข้ามเลยค่ะ
นัทพรไอติมกะทิสดอันนี้น่าจะปิดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
ฟ้องได้ค่ะ
เด็กให้ครบเลยค่ะ
อันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
ยังค่ะ ยังมีไก่อีกตัวนะคะสองนะคะ
โอ้ยังมี ไม่ไหวแล้วมั้งครับ ครับ
เฮ้ยไอติมมะม่วงเขา
ไอติมก็ใครร้อนพอดีนะ
ไอติมมะม่วงเขาอร่อยมากนะ
ไอติมกะทิอร่อยด้วย โอ้ยแน่น
อิ่มมาก
ยังมีอีกแล้วเนี่ย อ่ะยังมีไก่ย่างซอสตอสอีกนะ
เอา
ใช่ค่ะไก่ย่างค่ะ
โอ้ยมันไม่ไหวแล้วอะทำไงอะ
ต้องกินค่ะ ข้างบนมีของแจกอีกค่ะสามเมนู
โอ้ยตายแล้วอ่าอ่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะอิน
อ่ากินไม้เดียวพอไม้เดียวพอ
ข้างบนมีโรตีมีไอติมเบนแอนเจอรี่ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว โอ้ ยมันมีเอ็นแอนเจอรี่อีกโอ้
แล้วก็มีโรตีด้วยนะคะ แหลมเกต
โอ้ย
มันทรมานมากเลยเนี่ย
ไก่ย่างด้วยค่ะ
เราแอบ
อ่า ในที่สุด
เราแอบขี้โกง
เราก็ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
เอออะไรอ่ะ อ๋อแอบเอาน้ำหนักอ่ะ ใส่ดูซิจะถึงไหม
มาตามมา
อ่ะอ่าถึงเวลาชั่งน้ำหนักแล้วค่ะ ยี่สิบเก้าจุดห้าค่ะเริ่มต้นเท่าไหร่ยี่สิบแปดจุดเก้าโอ้ยสำเร็จนี่ฮะ
ไม่สำเร็จ
รับเหรียญเลยค่ะโอ้ อ่ามารับเหรียญค่ะ โอ้โหไหนเอาเหรียญมาโชว์ดิไหนเอาดูดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูโอ้ยเป็นหม้อเหรอ
ส้มตำส้มตำมันเป็นรูปโคก
สุกี้เหรอ โอ้โหต้องตามอ๋อ โอ้สำเร็จแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า
เดิมเท่าไหร่
เก้า
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าค่ะ
ขอกดน้ำหนักอีกทีนึงเอายี่สิบสองเย้
เย้ยศไม่ขีด
รับเหรียญเลยค่ะ
<laughs> รับเหรียญครับรับเหรียญ อ่ามอบเหรียญฮะ
โอ้ยคนเก่งค่ะ bye bye หน่อยแหละ bye bye เฮีย
บายบาย
bye bye
อ่ะคนนี้อ่ะคนนี้จริงๆน้ำหนักเกินอยู่แล้วนะคะเออจะเกินเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะ
แน่นอน
เหรียญออกมานะฮะ
โอ้ my god
โอ้โห
ขึ้นมาสามกิโล
ขึ้นมาสามกิโลค่ะมามาค่ะ
ว่า
โอ้โหคุณแม่มาถึงสามกิโลกรัมนี่แหละ
ขึ้นมาสามกิโลกันเลยทีเดียวนะ
มันไม่ยอมหยุดวิ่งเลยว่ะ หกสิบเขียนเลย
เอาได้ละ
เฮ้ย ขึ้นมา สองจุดห้า กิโล
จริงๆแล้วเนี่ย สามโลเนี่ยคือเป้เนี่ยค่ะ
น้ำหนักไม่ได้ขึ้นเยอะมันคือเป้ใบนี้ค่ะ
อ่ะ เขายังมีให้กินอีกไหม
มีให้กินอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งไอติมเบนแอนเจอรี่ ทั้งโรตี คือเรียกว่างานนี้สปอนเซอร์เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปกินต่อดีกว่า
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ฮะเอาอีกเหรอ
ไปกินต่อดีกว่า
อ่ะคนที่มาไม่ทันที่กรุงเทพไปยังไงต่อ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีจัดงานนะคะ อีก สาม ประเทศด้วยกัน ก็คือที่บาหลีนะคะ ที่เวียดนาม แล้วก็ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ
โอ โอเคค่ะ
ถ้าใครอยากมางานสนุกๆแบบนี้นะคะ ก็เข้าเว็บไซต์ไปที่งาน Kilo Run สมัครได้เลยค่ะ
สมัครได้เลยนะ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย